สวัสดีครับพ่อพี่น้องนะครับผมเมื่อนี้นะครับกสิพาพี่น้องมาเบิ่งควายงามๆราคาดีๆเช่นเคยนะครับผม วันนี้ผมพาพี่น้องมาอยู่ที่คอกควายของพี่ฟักแฟงนะครับบ้านสะอาดอำเภอหนองนาคำจังหวัดขอนแก่น นะครับมีทางฟาร์มเพิ่นมีควายงามเปิดนะครับผมเป็นสาวน้อยสาวสวย นะครับแล้วก็มีอยู่2ตัวนะครับที่ว่าอยู่ในคอกนะครับมาให้พี่น้องเบิ่งในมื้อนี้เดี๋ยวสิเข้าไปสอบถามข้อมูลกับพี่เพิ่นมาสิเปิดราคาไหนนะครับผม สวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีครับ
นะครับวันนี้มีของงามฝากพี่น้องกันเนาะ
แม่นครับผม
เป็นสาวน้อยสาวสวยนะครับผมอยู่ตัวหนึ่ง
ครับ
นะครับแล้วก็มีของงามอยู่ในคอกนะครับผมมาให้พี่น้องได้เบิ่งกัน เอาตัวแรกก็เลยครับผมเป็น
เพชรดาราครับผม
สาวน้อย น้องเพชรดารานะครับเป็นลูกสาวครับนี่
สาวน้อย เพชรดาราครับ เป็น ลูกของเจ้าเจริญครับผม
เก้าเจริญแม่เพื่อนสายเลยครับ
เพชรอุดรครับ
แม่สายเพชรอุดรเนาะ
ครับผม
นะครับผมอายุ
1 ปีครับ
ขวบปีพอดี
แม่นครับ
นะครับนี่คือใบเกิดของเพื่อนกำหนดคลอดกับหากุมภา นะครับปีพอดีนะครับสูงไรไหมนะครับผม
ประกันที่128ครับ แต่ว่าก็ มีบวกลบให้แล้วครับ
ก็คือ28บวกเนาะ
แม่นครับ
ประกัน128เลย
แม่นครับ
นะครับผมขวบปีสูง128แล้วโครงสร้างมาดีเลย มาเบิ้งหน้าตานา
แม่นครับ
โครงสร้างมันก็หน้าตาตาชัดเจนเนาะ
แม่นครับ
นะครับผมเบิ้งใบหูเพิ่น มีความหนาเป็นเจ้าเนื้อนะครับผม ลำตัวยาว อัตลักษณ์ชัดเจนอ่องคอ3เซนเนาะ
อ่อง แม่นครับ มีโบพร้อมครับ
อ่องคอผูกโบ3เซนเล็บดีคอขาดีคอขาใหญ่ นะครับหนาสวยเลย นะครับเบิ้งเอานะครับผมว่ามันค่อยผูดแรก
แม่นครับ
นะครับหนานะครับ ใบหูฟอนลำเนาะ
แม่นครับ
ใบหูหักฟอนลำ ขวนคู่หนาซองทางตาชัดเจน เบิ้งด้านคางกันเบิ้งความหนาของเพิ่น
ขวนเพิ่นดีตัวครับ มีทั้งสองขางครับ
ขวนหาเงินหาทองเนาะ
แม่นครับ
คอหนาแข้งขาใหญ่เล็บดีไม่ตำหนิเนาะ
บ่มีครับ
เล็บน้อยนะครับเบิ้งเอา ลำตัวนี่ยาวท้ายยกสูง ท้ายน่าจะฮอด130แล้วเนาะ
ยกสูง น่าจะถึงแล้วครับน่าจะสามนิดๆนะครับ
เพราะว่าท้ายยกสูงเลยท้ายสวยนะครับแม่นี่ หางกับยาวเครื่องขานมสีเต่าเนื้อหนังสีชมพู นะครับผู้ใดที่ว่าอยากได้สาวน้อยสวยๆไปพัฒนาสายพันธุ์กันมาเบิ่งขวดฝั่งนี้ตกสวงเนาะ
แม่นครับ
ขวดตกสวงซ้ายพอดีพี่น้องครับนี่ ถือว่าเป็นขวดดีเลย
สิมีอยู่สองฝั่งเลยครับ
อ่ะ
ฝั่งนี้ก็มี
ฝั่งนั้นก็ หาเพื่อกันเนาะ
แม่นครับ
จูงพี่ครับจูงพี่พี่น้องเบิ่งท่าเดินท่าย่างกัน นะครับสำหรับลูกสาวก็จะเดินตัวนี้ นะครับมีความหนาความใหญ่นะครับนี่ สูงที่128บวกแล้วนะครับควายน้อยปีหนึ่งนะครับผมโครงสร้างมาดีเลย น้องเพชรดารานะครับลูกสาวเก่าเจริญวัย1 ปี สูงที่ 128บวก
ครับ แมนครับ
สาวสวยตัวนี้สิเปิดราคาเลยครับผม
เปิดไปอยู่25ครับผม250,000
250,000เนาะ
แมนครับ 50,000ครับ
ราคานี่ก็ต่อกันได้ นะครับบอกเบอร์พี่น้องนะครับผม
088ครับ3390558ครับ
ของพี่ยกแฟงเนาะ
แมนครับ
นะครับเปิดลูกสาวก็จะเริ่มตัวนี้ไว้
แมนครับ
นะครับผู้ที่ว่าตามหาสาวสวยพันธุกรรมไม่ดีนะครับโครงสร้างก็ดี นะครับอัตลักษณ์ใน3อ่องผูกโบ ขวนเหล่าแตกฟังซ้ายท้ายยกสูง นะครับสำหรับสาวน้อยตัวนี้ โครงสร้างดีครับพี่น้องครับนี่แข้งขาใหญ่เลย นะครับผู้ใดที่ว่าตามหาแม่พันธุ์แม่บล็อกในอนาคตนะครับไปพัฒนาสายพันธุ์กัน พี่พักแฟงเปิดไว้250,000
50,000ครับ
ต่อรองราคากันได้นะเขาก็เปิดดีเนาะ
แมนครับผม
นะครับเบื้องหน้าตาหน้าเขาคน
ส่งฟรีเหมือนเดิมครับ
ส่งฟรีอยู่ไกลกับส่งให้กันฟรีอยู่ไกลกับคุยกัน
แมนครับ
นะครับผม วันนี้เปิดที่ว่าเปิดราคาตัวเดียวแต่ว่ามีของงามให้พี่น้องเบิ้ง
แมนครับ จะมีตัวหนึ่งเป็นลูกเก้าลูกดาวเหนือครับ
ลูกดาวเหนือเนาะอ่ะเดี๋ยวให้พี่น้องเอามาเบิ้งต่อเนื่องกันเลย มีใบอยู่เนาะ
มีใบครับ
นะครับผมได้ตั้งชื่อเพิ่นไว้บ่ครับนี่
ชื่อดูดาวครับ
น้องดุดดาวลูกสาวดาวเหนือ
ครับ
อายุ
อายุเพิ่น7 เดือนครับผม
7 เดือนนี่คือใบเกิดเพิ่นเนาะ
แมนครับ
นะครับผม
แม่เพิ่นเป็นลูกสาวของเบิ้มพันล้านครับ เพิ่นว่าความสูงแม่เพิ่นนี่146นี่แหละครับ
146เป็นลูกสาวของเบิ้ม
แมนครับ
สำหรับลูกสาวดาวเหนือตัวนี้คือใบเกิดของเพิ่น กำหนดคลอดกับเดือน 7นะครับ64หลักฐานชัดเจน
แมนครับ
สูงไรเนี่ยก็
123ครับผม แมนครับ
123มีความเป็นเจ้าเนื้อเนาะ
แมนครับ
ตามพันธุกรรมของเพิ่นบวกกับสายเบิ่มนะครับแม่เป็นสายเบิ่ม ก็สิได้มีความเนื้อความหนาชัดเจนเลย อันนี้คือให้โทรมาคุยกันเนาะ
แมนครับ
เพราะว่า ยังไม่ทันในว่าราคาใช่
ท่านว่าราคาว่าจังไดครับ
<laughs> ผมมีตำหนิยัง
บ่มีครับ
นะครับผมเป็นควายเจ้าเนื้อครับนี่โครงสร้างมันดีเลยนะครับสาวน้อย7 เดือน
หลังเปิดหลังนั่นนี่ครับ
เขายังหน่อยเนาะ
แมนครับ
<laughs> เป็นควายหน่อยอยู่แต่ว่าหนาไง มาโค้งเนื้อหนังนี่มาเต็มเลยนะครับผมตามพันธุกรรมเพิ่น นะครับเพราะว่า ไอ้ดาวเนื้อก็เป็นสายเจ้าเนื้อแล้ว
แมนครับ
แล้วก็เบิ่มเพิ่นก็เนื้อหนังนี่ไม่ต้องห่วงหัวโหนกหัวท้องดี
ครับ
สวยๆเลยสำหรับน้องดุดดาวผู้ใดที่ว่าอยากได้ไปก็คอยโทรมาถามเอาเนาะ
ครับ
นะครับตามเบอร์โทรศัพท์ที่ให้ไว้ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่ง
แมนครับ
อันนี้เป็นลูกสาวใครก่อนนี่
ตัวนั้นเป็นลูกสาวของเพชรอีสานครับผม
เพชรอีสาน
แมนครับ
อายุเท่าไหร่ครับนี่
1 ปี 6 เดือนครับ
ปี6 เดือนสูงไรแล้วครับ อันนี้คือ
138 39แล้วครับ
เอกสารของเพื่อนเนาะ
แมนครับ
มีเอกสารครบทุกตัว
ครับ
ลูกสาวเพชรอีสาน ปี6 เดือน
แมนครับ
สูงที่
138 39แล้วครับ
138 39แล้ว
แมนครับ
โอ้โครงสร้างมาดีเลยพี่น้องครับตัวนี้ สูงยาวใหญ่เลย นะครับผม กำลังมีเนื้อเป็นหนังมาเต็มเนาะ
แม่นครับ
กินหัวหานเป็นแบบนี้
กำลังกินครับ
กำลังฝึก
แม่นครับ
<laughs> นะครับผมสวยๆเลยตัวนี้แต่ว่ากะ โทรมาสอบถามเอาเพื่อเอา
แม่นครับ
นะครับสำหรับสาวสวยตัวนี้มีซื้อป่ะครับนี่
ซื้อเพชรมุกดาครับผม
เพชรมุกดาเนาะ
ครับ
ลูกสาวเพชรอีสาน
แม่น
นะครับอันนี้ให้โทรมาสอบถามกันเอา โครงสร้างไงพี่น้องครับตัวนี้โครงสร้างไง
อ้างดีพร้อมครับนี่ครับ
อ้างดีแข้งขาดีไม่ตำหนิยัง
แม่นครับ
นะครับผมแต่ว่าบางทีว่าเมื่อนี้ก็เปิดกันกับน้องเพชรดาราเนาะ
แม่นครับ
ลูกสาวของเก้าเจริญที่ว่าเปิดไว้250,000
ครับผม
ต่อรองราคากันได้เอาบอกเบอร์พี่น้องกันเริ่มนึงครับผม
088 ครับ 339 0558 ครับ
ของพี่ฟักแฟงนะครับของบ้านสะอาดอำเภอหนองนาคำจังหวัดขอนแก่น
ครับ
นะครับคันว่าเห็นแล้วน้องดุดดาวลูกสาวดาวเหนือหรือว่าน้องเพชร
มุกดาครับ
เพชรมุกดาลูกสาวเพชรอีสานกันพี่น้องสนใจกับควายโทรมาสอบถามกัน
แม่นครับ
นะครับแต่ว่าที่เปิดมานี่ก็เป็นน้องเพชรดาราลูกสาวเก้าเจริญนะครับ250,000
ครับ
ต่อในเนาะ
ครับผม
นะครับผมเอาสำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายครับที่ติดตามรับชมกันนะครับผมขันมีความงามราคาดีกับสิภาพพี่น้องเบิ้งมารับชมกันเคยนะครับอย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องในชาติพาเที่ยวไว้ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ